สีบ่คือกันหรือว่ามันเป็นตอนมันพองโตวะ สวัสดีพี่น้อง กินบ่นกเป็ดน้ำนี่ นั่นน่ะดูเห็นไหม
บอมัน อันนี้ตัวเมีย
มันเออมันสีน้ำเงินกับสีม่วงนะพินดูดีๆดิ
อันนี้ตัวผู้
เมืองพี่น้องสีเป็ดมันสิบ่คือกันมองไตปีกมันน่ะ
อืม
อ้าวมาผ่าผู้สาวมันนั่งคอยผู้บ่าวอยู่ริมตลิ่ง <laughs> ผู้สาวผู้สาว นัดผู้บ่าวมาอยู่ริมตลิ่งสำหรับผู้บ่าวเด้อลูก ห่วยย่างสวนกูดีแต่มึงเสียจากโตเด้อ <laughs> พิน มึงเสียเด้อมึงเสียเด้อมึงย่างไก่กูดีๆเด้อ
เอาอันนี้ของตัวเอง ไม่เอาเหรอไม่เอากลับก็ได้ตัวให้ปู
เอา มึงว่าเอามากินเนาะ
อันนี้นี่นี่
เอาบ่ได้ว่าจังใดเนาะขอบคุณมากๆสนะเอาฟังพุ่นกระไร
ยืนแผล
อุ้ยเกือบยี่สิบโตพุ่นเด้อพี่น้อง กินแล้วแล้วบัดนี้
เฮียง
อันกินอยู่เฮือนก็บ่ได้ยากปานนี้ดอกแต่ว่าอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
อันเดียว
แซ่บอันแซ่บน่องไก่ แต่ว่าหัดแม่น้อยบ่ค่อยมักน่องไก่ปานใดมันมีเนื้อหลายโพดแม่น้อยอยากกินแต่หม่องมันกระดูกหน่อย
โอ้
หม่องเนื้อหน่อยๆ
เดี๋ยววันหลังก็เอาไปเป็นตัวก็เดี๋ยวเดี๋ยวแลให้
เอาแต่โครงมัน <laughs> โอ้มึงแล่น่ะหมาให้น้ำก้น <laughs> กันให้มึงแล่หยังน่ะหมาให้น้ำก้น
เดี๋ยวแลให้
แต่หมาก็บ่ได้กินกระดูกก็เอาจนว่าเกลี้ยงว่าซั่น เห็นบ่มื้อนั้นบอกให้
อันนี้โอ้ยเดี๋ยวก็ปลา
อันกูว่างไว้แล้วมึงไปวุ่นวายให้หยังอีกบัดทีนี้ โอ้เป็นบ้าเนาะ ร้านนู้นเหรอเขาไม่ขายน่ะ
เอาเขาขายอยู่
มีเบอร์โทรไหมโทรถามก่อน ช้างน้อยเข้าไปดูในนั้นมันมีเบอร์โทรอยู่ลูกโทรไปถามก่อน ช้างน้อยวาลาโบมันจะขึ้นเลยร้านอาหารไทยน่ะถ้าเขาขายเราค่อยไปป้าก็อยากกินอยู่ เคฟอัน หมูน้ำพริกเผาหมูหยองมันนั้นซิมซีแสบๆอยู่ ถ้าพี่น้องมาปรับเปลี่ยนบรรยากาศ มาพินมา โอ้ในน้ำนี่ก็หลายพี่น้อง พายางเข้าไปเบิ่งเด้อ โอ้เสียงเป็ดห้องกอบกับกอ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 บ ขี่เป็ดเลยนี่ มึงจับสัมผัสน้ำก่อนพี่น้อง โอ้น้ำเย็นอยู่ เย็นอยู่เด้อคันลงอาบบ่ได้ดอกข่อยซ้ำนี่เขาก็ว่ามันเย็นละ พี่น้อง ถ้ามันโยกเยกอย่าว่ากันนะ โอ้เขาเฮ็ดดีอยู่เขามีเสามีหลัก เขาตีวงไว้ให้พร้อมว่า ลงได้แค่ใดนะคะเขตความปลอดภัย พายเรือจังใด แต่ย่างก็สิตายอยู่ เมาอันนั้นแล้ว กินตะบะฮุ่งอิ่มๆมาย่างสะพานพี่เอ้ยมันโยกว่าเขาสิหักนี่แหละ เมาเมาสะพานเด้อบาดพี่น้อง อุ้ยวิวงามอีหลีเนาะ วิวสวยนะคะ พากันมากินข้าวนอกบ้าน ตำบักหุ่งทอดไก่แม่พินเฮ็ดแล้วก็ ตำแจ่วปลาแดกแล้วก็ อันยำหมูสับใส่ไข่ต้มแซ่บๆแต่ว่าหมูสับมันเดินโดนอากาศเย็นหน่อยๆมันละเป็นไข่ ก็ได้พากันเก็บไว้เอาไปกินอยู่บ้านนะคะ พาพี่น้องมาปรับเปลี่ยนบรรยากาศ คนอยู่หลายอยู่ได้พี่น้อง หมองนี้แม่หน่อยเคยมาพักนะคะ ร้านมาแต่สวิเอ่อออสเตรเลียก็พามาพักนี่หมู่มาแต่ทางตอนใต้ก็พามาพักนี่นะคะเพราะมันอยู่ใกล้บ้าน ในตอนนั้นแม่น้อยเฮ็ดงานอยู่นี่พอดีนะเฮ็ดงานอยู่ในเมืองนี่ ก็เลยได้พามาพักอยู่นี่ ลาพักร้อนแล้วก็มาพักอยู่นี่เวลาร้านเขามีหยังจั่งซี้เขาอยากให้เราไปซอยปุ๊บปั๊มเราก็ได้เข้าไปจั่งซี้นะ เงียบๆรู้สึกว่าร้านอาหารเขาน่าจะปิดแล้วเขาน่าสิขายแต่หน้าร้อนแม่น้อยเบิ่งแล้วตอนแรกว่าสิไปซื้อไอศกรีมกิน เขาบ่เปิด โอ้ยฆ่าแม่ฆ่าแม่ พินได้ยินเสียงมันว่ามันว่าฆ่าแม่ฆ่าแม่ว่าซั่น ฆ่าแม่ฆ่าแม่ฆ่าแม่ <laughs> แต่ละคนบ่ได้มีความเมตตาปราณีสัตว์เลย <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเนาะดูรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ